Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle.
สวัสดีจ้า วันนี้เรามาพบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องหวยมังกรบินนะคะ วันนี้เรามีเลขมงคล สิบสอง นักษะนะคะ ประจำปี พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ จะมีเลขอะไรบ้าง เราไปดูกันเลยดีกว่านะคะ ก่อนที่จะไปดูนะคะ
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชค โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำ แต่ถ้าอยากจะฟัง ก็ไปเรียกพ่อกับแม่มาฟังด้วย ไป ยัง ยัง ยังไม่ไปเรียก ไอเด็กเหี้ยนี่
ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ เป็นคลิปดูดวงนะคะ ดูดวงจากคนดังนะคะ นั่นก็คือซินแสค่ะ ซึ่งเขาก็ได้นะคะมาเปิดเผยนะคะ กับเลขมงคล สิบสอง นักษัตรประจำปีนี้กันนะคะ ก็สำหรับตัวเลขนะคะ ก็เข้ามาเกี่ยวข้องกับชีวิตเราในทุกๆเรื่องนะคะ ไม่ว่าจะวันเกิด เดือนเกิดหรือว่าปีเกิด เลขที่บ้านเลขที่รถนะคะ เลขทะเบียนรถหรือว่าเลขมือถือก็มีการเกี่ยวข้องกันนะคะ ดังนั้นนะคะ ตัวเลขก็เข้ามาอยู่ในชีวิตเราเยอะนะคะ ดังนั้นเราก็เลยมาเช็คกันดูดีกว่าค่ะว่าในปีนี้แต่ละปีนักษัตรนั้นจะโฉลกหรือเลขมงคลของตัวเองนะคะ เพื่อไม่ให้เสียเวลานะคะ เราก็มาดูกันเลยดีกว่าสำหรับคนที่เกิดปีชวดนะคะ ตัวเลข สามสาม เหมาะสำหรับคนที่เกิดปีชวด ในปี หกสี่ นี้นะคะ ให้ลองนำเลขนี้นะคะ ไปใช้กับ ไอ ดี ไลน์ หรือว่าเบอร์โทรศัพท์ก็ได้นะคะ หรือใช้เกี่ยวกับพวก Facebook นะคะ การค้าขายต่างๆ เพราะว่าเลข สามสาม นี่นะคะ จะเปรียบเหมือนทางเลือกที่ดีและมีอำนาจบารมี ในเมื่อปีนี้แล้วนะคะ เสริมในเลขนี้แล้วจะทำอะไรก็รุ่งก็เรืองไปทุกๆที่ทุกๆด้านนะคะ โดยเฉพาะเรื่องการเงินเลยนะคะ แล้วก็เรื่องอำนาจบารมี หรือว่าการควบคุมหรือตัดสินใจอะไรต่างๆ เรามาต่อกันเลยนะคะ นั่นก็คือปีฉลู เลขที่เหมาะสมกับคนที่เกิดปีฉลูนะคะ เหมาะสมที่สุดเลยนะคะ นั่นก็คือเลข สี่สี่ ซึ่งเปรียบเสมือนการเดินทางที่ดี เพราะคนที่เกิดปีฉลูในปีนี้นะ จะมีการเดินทางเข้ามาเกี่ยวข้อง และก็จะมีโอกาสดีๆนะคะ ในการในที่เข้ามานะคะ ในการเดินทาง อาจจะพบรักนะคะ หรือว่าเงินทองโชคลาภต่างๆ เพราะฉะนั้นนะคะ คุณสามารถเอาเลข สี่สี่ ไปใช้ในชีวิตประจำวันคุณเลยก็ได้นะคะ เช่น เอาไปใส่กับ password หรือว่าเอิ่มเอาไปใส่ใน ไอ ดี ไลน์ ก็ได้นะคะ เรามาต่อกันอีกนะคะ นั่นก็คือปีขานนะคะ ในปีนี้นะคะ เลขที่เหมาะกับคนที่เกิดปีขาน พศสอง พันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้นะคะ นั่นก็คือ หกเจ็ด นะคะ ซึ่งเลขสองตัวนี้นะคะ เป็นเลขที่ดีสำหรับคนที่เกิดปีขาลในปีนี้นะคะ เลขหกนะคะ จะบ่งบอกถึงคุณมีอำนาจบารมีนะคะ เลขเจ็ดนี่นะคะ เกี่ยวกับการค้าขายได้กำไรเงินดีนะคะ ด้านความรักก็มีนะคะสำหรับคนที่เกิดปีขาลในปีนี้นะคะ สำหรับเลขสองตัวนี้ก็เอานำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้เหมือนกันนะคะ เอาไปใส่ใน password หรือว่า ไอ ดี ต่างๆของคุณได้เลยนะคะ เรามาต่อกันกับปีเถาะ เลขที่เหมาะสมกับคนปีนี้นะคะ นั่นก็คือเลขห้าห้านะคะสำหรับเลขห้าห้านี้นะคะ เป็นเลข แห่งความสุขนะคะ หรือว่าความ สุขความสบายใจอะไรประมาณนี้นะคะ เป็นเลขที่ทำให้มีความสุขในการใช้เงิน เป็นเลขที่ทำให้มีความสุขในการทำงานด้วยนะคะสำหรับเลขห้าห้านี้ทำให้สบายใจขึ้นด้วย ก็ลองเอาเลขห้าห้าไปใช้ในชีวิตประจำวันคุณด้วยนะคะ เอาไปใส่กับ password หรือว่า ไอ ดี ไลน์ต่างๆเลยได้นะคะ แล้วเราก็มาดูปีต่อไปนะคะ นั่นก็คือปีมะโรงนะคะสำหรับปีมะโรงในปีนี้นะคะ เหมาะกับเลขหกหกนะคะ คนที่เกิดปีมะโรงนะคะ เป็นคนที่ใจใหญ่ เป็นคนมักช่วยเหลือผู้อื่นนะคะ แต่ส่วนใหญ่นะคะ ผู้คนจะเข้ามาหาผลประโยชน์กับตัวคุณ เป็นคนที่มีภาระการรับผิดชอบสูง โดยเฉพาะนะคะ การดูแลผู้คนส่วนมากนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ให้ลองหาเลขหกเข้าไปอยู่เกี่ยวข้องในชีวิตประจำวันคุณนะคะ จะเอาไปเป็นเบอร์มือถือก็ได้นะคะ ลงท้าย หรือว่าจะเกี่ยวกับ password ต่างๆ ที่คุณใช้ประจำวันของคุณนะคะ แล้วเราก็จะพาไปดูอีกหนึ่งปีนะคะ นั่นก็คือปีมะเส็งนะคะ ปีมะเส็งนะคะ ในปีนี้นะคะ เหมาะกับเลขแปดแปด สำหรับคนที่เกิดปีมะเส็งนะคะ เป็นคนที่ ฉลาดพอสมควร มีความคล่องตัวสูง เป็นคนพูดเก่งเจรจาดี แต่ก็จะมักจะมีปัญหานะคะ ในเรื่องของพวกบริวารอะไรประมาณนี้ ปัญหาเรื่องการเข้าใจ หรือว่าอาจจะมีวิบากกรรมอยู่ข้อหนึ่งคือ ทำบุญกับใคร ทำบุญกับคนไม่ขึ้นนะคะ สำหรับปีมะเส็งนี้ ดังนั้นนะคะ ควรจะเสริมด้วยเลขแปดแปดในชีวิตประจำวันของคุณนะคะ เพราะเป็นเลขที่เป็นมงคลพอสมควรนะคะ สำหรับเลขแปดแปด คุณลองนำไปเสริมดูนะคะ เผื่อจะมีสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตคุณ และเราก็มาดูอีกหนึ่งปีกันนะคะ นั่นก็คือปีมะเมียนะคะ สำหรับคนที่เกิดปีมะเมียในปีนี้นะคะ เลขสองสามนะคะ เป็นเลขที่ดีเลยทีเดียว เพราะส่วนใหญ่นะคะ จะใช้ชีวิตโดดเดี่ยว อยู่คนเดียวโดยลำพัง พอมีปัญหาอะไรต่างๆนะคะ ก็จะไม่มีคนช่วยคิดช่วยแก้ไขนะคะ สำหรับใครที่เกิดปีมะเมียในปีนี้นะคะ ต้องควรไปเสริมดวงเนาะ คุณก็สามารถเอาเลขสองตัวนี้นะคะ ไปใช้ในชีวิตประจำวันของคุณก็ได้นะคะ เออ เอาไปเสริมดวงนะว่าง่ายๆเนาะค่ะ เออ ลองเอาไปเสริมดูนะคะ ลองเอาไปตกแต่งดูนะคะ เผื่อชีวิตจะดีขึ้นนะคะ สำหรับคนที่เกิดปีมะเมียนะคะ เรามาต่อกันด้วยปีมะแม่นะคะ ปีมะแม่จะเหมาะสมกับเลขหนึ่งห้านะคะ หรือว่าสิบห้านั่นเองนะคะ สำหรับคนที่เกิดปีมะแม่นะคะ จะเป็นคนตั้งเป้าหมายชีวิตไว้ตั้งแต่เด็กนะคะ แบบว่าตั้งแต่เด็กตั้งไว้แล้วคุณจะทำอะไร คิดจะทำอะไรนะคะ คุณจะทำให้ได้นะคะ เป็นคนมีเป้าหมายชีวิตตั้งแต่เด็กเนาะ เออ สำหรับคนที่เกิดปีมะแม่ แล้วก็จะเป็นคนที่ลงมือทำเองทุกอย่างนะคะ แล้วก็สำหรับใครที่กำลังมีปัญหาตอนนี้เอาเลขหนึ่งห้าเข้าไปใช้ในชีวิตประจำวันคุณได้นะคะ จะทำให้คุณทำอะไรก็คล่องแคล่วนะคะ แบบว่าแบบไม่เกิดผลปัญหาอะไรตามมาประมาณนี้นะคะ สำหรับเลขหนึ่งห้านะคะ ลองเอาไปใช้กันดู มาค่ะ เรามาต่อปีวอกนะคะ สำหรับคนที่เกิดปีวอกนะคะ เลขมงคลนะคะ ก็คือเลขเจ็ดแปดนะคะ สำหรับคนที่เกิดปีวอกนะคะ เป็นคนทำอะไรรวดเร็วนะคะ เออ เป็นคนคล่องตัวนะคะ ทำอะไรแบบว่องไวอะไรประมาณนี้เนาะ ก็จะมีปัญหาด้านหนึ่งนะคะ ก็คือคิดเร็วทำเร็วไปหน่อยนะคะ แบบคิดหน้าไม่ถึงหลังอะไรประมาณนี้เนาะ สำหรับคนที่เกิดปีวอกนะคะ เลขที่เป็นมงคลเอาไปเสริมในดวงได้นะคะ นั่นก็คือเลขเจ็ดแปด ลองเอาเลขพวกนี้นะคะ ไปใช้ในชีวิตประจำวันของคุณนะคะ จะได้ดีขึ้นนะคะ สำหรับเลขเจ็ดแปด คนที่เกิดปีวอกนะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ เราก็จะพาไปดูอีกหนึ่งปีนะคะ นั่นก็คือปีละกานะคะ สำหรับคนที่เกิดปีละกานะคะ เลขแปดเป็นเลขที่มงคลมากๆเลยนะคะ สำหรับคนปีละกานะคะ จะเป็นคนที่โดดเดี่ยว ส่วนใหญ่นะคะ จะมักจะเจอแรงกดดันจากสิ่งรอบข้าง หรือว่าคนรอบข้างนั่นเอง ไม่ว่าจะเป็นสามีหรือว่าภรรยา หรือว่าครอบครัวต่างๆนะคะ เมื่อคุณเสริมด้วยเลขแปดนะคะ จะลดรอยบั่นทอนหรือว่าแรงบั่นทอนอะไรพวกนี้นะคะ ลองนำไปใช้ดูนะคะ สำหรับเลขแปดนะคะ ลองนำไปใช้ในชีวิตประจำวันคุณดูนะคะ เผื่ออะไรจะดีขึ้นในตอนนี้นะคะ เรามาต่อกันด้วยปีจอนะคะ เลขมงคลสำหรับคนที่เกิดปีจอนะคะ นั่นก็คือเลข เจ็ดหกนะคะ คนเกิดปีจอนะคะ ส่วนใหญ่จะทำงานให้คนอื่นรวย คนอื่นก้าวหน้านะคะ แต่ตัวเองย่ำอยู่กับที่ ปีจอนะคะยังไม่มีภาระการงานการเงินก็ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะคะสำหรับคนที่เกิดปีจอ คุณลองเอาเลขเจ็ดหกนะคะไปใช้ในชีวิตประจำวันคุณดูเผื่อมันจะแบ่งเบาภาระของคุณนะคะสำหรับคนที่เกิดปีจอนะคะลองเอาไปดูนะคะเป็นแนวทางสักนิดหนึ่งนะคะสำหรับคนที่เกิดปีนี้ เรามาต่อกันด้วยปีกุลนะคะสำหรับคนที่เกิดปีกุลนั่นก็คือเลขที่ดีนะคะนั่นก็คือสี่ห้า คนปีกุลที่ผ่านมานะคะใช้ชีวิตที่นิ่งมากแล้วก็เงียบมากนะคะที่สำคัญเลยนะคะไม่มีรายรับนะคะมีแต่รายจ่ายนะคะแล้วก็คนรอบตัวมีปัญหามากมาย จึงต้องไป support จนตัวเองซวยเข้าไปด้วยเลยนะคะสำหรับคนที่เกิดปีกุลซึ่งคุณไม่รู้จะทำยังไงนะคะเพราะว่า ดวงซวยมากๆเลยนะคะสำหรับสิ่งที่ผ่านมาสำหรับคนที่เกิดปีนี้นะคะให้ลองหาเลขสี่ห้านะคะไปใช้ในชีวิตประจำวันของคุณนะคะเผื่อมันจะแบ่งเบาภาระอะไรได้บ้างนะคะ ก็นี่นะคะสำหรับคนที่เกิดปีกุลนะคะลองเอาไปใช้ดูนะคะลองเป็นแนวทางดูสักเล็กน้อยนะคะเผื่อมันจะทำ นำพาชีวิตคุณให้ดีขึ้นกว่าเดิมนะคะ สำหรับวันนี้ก็จบลงแล้วนะคะกับเลขมงคลสิบสองนักษะนะคะใครชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะแต่ก่อนจะจากกันไปนะคะวันนี้ก็มีสิ่งดีๆมานำเสนอนะคะเพื่อเป็นแนวทางในการหาเงินในช่วงโควิดนะคะเออเรามาดูกันดีกว่าว่าอะไรนั่นก็คือนี่เลยนะคะ ยูฟ่าเบทหนึ่งหกแปดนะคะมีครบจบในเว็บเดียวนะคะหวยบอลบาคาร่าสล็อตนะคะเล่นจริงจ่ายจริงนะคะฝากถอนอัตโนมัตินะคะสำหรับ ยูฟ่าเบทหนึ่งหกแปด
Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle.